สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ถือโอกาสอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดูในมุมมองอีกด้านหนึ่งของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ ธุรกิจที่ร่ำรวยที่มั่นคงได้ในยุคนี้จะขาดสิ่งไม่ได้เลยคือการขายและการสร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายร้านค้า เครือข่ายผู้คน นะครับ ท่านก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองได้ เพียงแค่ท่านเข้ามาใน ห้อง Google Meet ที่เป็นการให้ข้อมูลใน ธุรกิจที่เราทำอยู่ เพื่อประกอบการพิจารณาของท่าน ท่านที่สนใจเรื่องออนไลน์ เรื่อง การฝึกฝนพัฒนาอยากจะทำออนไลน์ให้ชำนาญขึ้น แล้วก็มีห้อง training ออนไลน์ เพื่อเป็นการฝึกฝนและพัฒนาทักษะความสามารถให้กับท่านได้มากขึ้น นะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจก็อยากจะเชิญชวนเข้ามา รับรู้ข้อมูลทางธุรกิจโดยรวมของเราทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง ในห้อง Google Meet นะครับ